เราอยากให้ประชาชนเนี่ยคิดว่าเราคือเพื่อนของเขาไม่อยากให้เขาคิดว่าเราคือตำรวจมาหาตำรวจแล้วต้องมีแต่ปัญหามาบางครั้งถ้าหากว่ามีอะไรที่เราสามารถผ่อนคลายให้เขาดีขึ้นได้หรือระบายความให้เขาระบายความทุกข์กับเราได้เนี่ยอันนี้คือมีความสุขของเราแล้วค่ะ
แม้ไม่ใช่หน้าที่หลักแต่การสร้างความคุ้นเคยกับชุมชนย่านท่องเที่ยวใจกลางเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยคนจากต่างที่มา เป็นหนึ่งในเทคนิคการทำงานของร้อยตำรวจเอกหญิงชมพูนุชอนันตยากุลเพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์ในพื้นที่แขวงชนะสงคราม
วันนี้ดิฉันมาลงพื้นที่บริเวณถนนข้าวสารกับร้อยตำรวจเอกหญิงชมพูนุชอนันตยกุลหรือว่าผู้กองกุ๊กค่ะ ซึ่งการลงพื้นที่จริงแบบนี้นอกจากเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างตำรวจกับชุมชนแล้ว ยังทำให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างทั่วถึงอีกด้วยค่ะ
การตรวจพื้นที่อย่างสม่ำเสมอไม่เพียงทำให้ตำรวจได้ข้อมูลเชิงลึกที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน หากความอ่อนหวานและเป็นมิตรจากหญิงในเครื่องแบบสีกากียังทำให้คนในพื้นที่เห็นว่าตำรวจคือที่พึ่งของประชาชน
นี่มันเหมือนแบบเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนาะมันก็เข้าได้มากกว่าผู้ชายพูดเวลาพูดอะไรก็นุ่มนวลกว่าค่ะ ใช่อุ่นใจสิอุ่นใจมากกว่า <laughs> เพราะว่าผู้ชายบางทีเราก็ไม่ค่อยกล้าเนาะเราก็กลัวเราก็แบบว่าเก่งๆแต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยเหมือนกับว่า ยิ่งเขาวางตัวแบบว่าไม่ถือยศถือตำแหน่งเนี่ยเราก็ยิ่งเป็นกันเอง
การสอบสวนเพื่อหาความจริงจากคดีที่หลากหลายและซับซ้อนในแต่ละวันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับตำรวจหญิงเพราะกว่าจะสร้างการยอมรับจากสังคมต้องผ่านบทพิสูจน์ทั้งเรื่องความเข้มแข็งทางร่างกายจิตใจและทัศนคติทางเพศ แต่ตลอด 7 ปีที่ผ่านมาผลงานช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับเด็กและสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรงจำนวนหลายร้อยคดี ก็ยืนยันถึงความสามารถของร้อยตำรวจเอกหญิงชมพูนุช
ความ ที่ว่าประทับใจ เพราะว่า ส่วนใหญ่นะผู้หญิง จะทำงานด้านนี้ ไม่ค่อยจะ เต็มร้อยเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าผู้กองเนี่ย ถือว่า เกินร้อยครับเกินร้อย
ก็คืออยากจะให้กำลังใจพนักงานสอบสวนหญิงทุกคนนะคะว่าคือเข้าใจว่าแต่ละคนก็คือทำงานกันหนักมากแล้วก็เราก็ทุ่มเทกันเต็มที่ในการปฏิบัติงานคือบางคนอาจจะไม่ได้คาดหวังในการได้รับรางวัลหรืออะไรก็ตามแต่ความต้องการของเราของพนักงานสอบสวนหญิงทุกคนคืออำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชน
นี่คือหลักในการทำงานของร้อยตำรวจเอกหญิงชมพูนุชอนันตยากุลเจ้าของโล่ประกาศกิตติคุณบุคคลดีเด่นด้านกระบวนการยุติธรรมเนื่องในวันสตรีสากลปีนี้ ออนซินีอมรโมลีไทย PBS รายงาน